คลิปนี้มาแนะนำการเพิ่มภาษาลบภาษาในแป้นพิมพ์กันนะครับ มือถือทุกเครื่องนะเวลาเราซื้อมาเนี่ยนะครับถ้าเรากดเข้าไปที่แป้นพิมพ์เราก็จะเจอภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ไหมเป็นภาษามาตรฐานที่เขาใส่เข้ามา แต่ทีนี้ในกรณีเราอยากเพิ่มภาษาเช่นภาษาลาวหรือภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้นะครับ เราทำยังไงวิธีไม่ยากเลยเห็นรูปเฟืองตรงนี้ไหมอ่าให้ท่านแตะเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาเนี่ยท่านจะเห็นเมนูต่างๆนะครับ ให้กดคำว่าภาษาเข้าไปตรงนี้ครับ อ่า การกดเข้ามาเพื่อทำการเลือกภาษาจะเห็นว่ามันจะมีสองภาษาที่มันมีอยู่แล้วก็คือไทยกับอังกฤษเห็นไหมครับ ทีนี้เราอยากเพิ่มก็กดบวกเข้าไปครับ อยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ลาวใช่ไหมอ่าลองพิมพ์ลาวเข้าไปนะครับ โอเค พอเจอปุ๊บก็กดเลือก อ่าจากนั้นก็กดเพิ่มเข้ามานะครับ กดเสร็จ จะเห็นว่าภาษาก็จะมาอยู่ในแป้นพิมพ์เลยอ่าลองทดสอบดูครับ อ่าลองกดสลับดูนะครับเห็นไหมมันจะมีสลับภาษากดสลับดูเห็นไหมไทยอังกฤษลาวเห็นไหมครับมาเรียบร้อย ทีนี้หลังจากเพิ่มเข้ามาแล้วเอ๊ะอยากลบภาษาออกทำยังไง กดกลับไปที่เดิมครับไปเลือกภาษาท่านเห็นรูปดินสอมุมขวาบนไหม อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรูปดินสอรูปปากกาตัวนี้กดเข้าไป ทีนี้เราจะลบภาษาไหนก็ติ๊กออกนะครับ ติ๊กใส่แล้วก็ลบออกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีการลบนะ เห็นไหมครับไม่ยากแค่นี้ง่าย ๆ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนธีมหรืออยากเปลี่ยนสีของแป้นพิมพ์ทำยังไงอ่ามาดูนะครับ ในกรณีเราอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนธีม ให้เรากดเข้าไปที่ตรงจานสีตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่าพอกดเข้าไปแล้วท่านจะเห็นมันจะมีตัวอย่างให้เราเลือกใช้งานเห็นไหมครับ มีรูปแบบของแป้นพิมพ์สีต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เราอยากเอาตัวไหนไม่ยากแค่แตะเข้าไปครับ แตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวอย่างให้ดู ถ้าอยากใช้ก็เลือกใช้แค่นี้เห็นไหมครับ อ่าตัวแป้นพิมพ์ของเราก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเลย นอกจากสีพวกนี้นะครับ ก็จะมีสีอะไรต่างๆ มีรูปแบบอื่นด้วยนะนะครับ ลองเปลี่ยนไหมครับ คนไหนอยากได้สีชมพูหวานๆอยากได้สีฟ้าสีเขียวสีอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือลักษณะการที่เราจะเปลี่ยนสีของแป้นพิมพ์ได้ นะครับ สีเข้มๆหน่อยก็มีสีแดงพวกนี้เห็นไหม อ่า โอเค นอกจากนั้นก็ยังมีพวกไล่โทนสีก็มีนะนะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกธรรมชาติ แต่พวกนี้ก็ต้องโหลดเพิ่ม เขาจะให้เราโหลดเห็นไหมพอโหลดปุ๊บเราก็เลือกใช้งานแค่นี้เห็นไหมครับ มีรูปแบบการใช้งานเยอะเลย อันนี้ก็คืออยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปโหลดธีมเพิ่มอะไรมากมาย นะครับ เป็นลักษณะแบบสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้งานเลย โอเค ผมว่าหลายท่านน่าจะยังไม่เคยใช้เนาะ บางท่านอาจจะเคยใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ท่านไหนที่มันยังไม่เคยใช้อยากลองทดสอบอยากลองเปลี่ยนดูก็ลองปรับแต่งดูครับ ไม่ยากง่ายๆ โอเคครับมาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ